ครับสวัสดีครับท่านสมาชิกแล้วก็แฟนช่องสูตรเด่นพารวยนะครับวันนี้ผมก็ได้นำเอาตัวเลขนะครับ จับคู่นะครับสองตัวบนล่างนะครับนำมาให้ท่านสมาชิกได้เอาไปเป็นแนวทางนะครับ ครับสูตรนี้ก็ เป็นสูตรใหม่นะครับเป็นคลิปใหม่สูตรใหม่นะครับเพราะว่าตัวเลขก็ เข้ามาเพียง เก้างวดนะครับ ผมก็ได้นำเอามาให้ท่านสมาชิกได้เอาไปเป็นแนวทางนะครับเผื่อชอบนะครับ จับชุดออกมาแล้วก็ได้เพียงสี่ชุดนะครับสี่ชุดเน้นๆนะครับก็ลองไปติดตามดูเผื่อชอบนะครับเข้าได้ทั้งบนและล่างเดินบนเดินล่างนะครับ ครับก็มาดูกันเลยนะครับตามสถิติของเราก็เข้ามาก็หลายงวดนะครับแต่ผมก็ได้ตัดมาเพียง น้อยชุดน้อยนี่นะครับเพราะว่า ไม่เป็นการทำให้เสียเวลาเยอะนะครับ เลขที่ออกมานะครับศูนย์ หนึ่ง เก้านะครับล่างมาที่หก ห้านะครับ เราใช้หกนะห้า ห้านะครับเพิ่มแต้มมาเป็นหกนะครับหลักหน่วยนะครับเพิ่มมาเป็นหก แล้วก็มาบวกหกนะครับ บวกหกหลักสิบนะครับก็ได้มาที่เลขสอง สาม สี่นะครับ ส่วนด้านนี้นะครับเราใช้ หนึ่ง เก้า หกนะครับ เรามาบวกกันนะครับก็หนึ่ง เก้า หกเราก็ได้มาอันนี้ผมก็ได้บวก เลขหนึ่งไม่ได้เข้ามานะครับ บวกออกมาก็ได้มาที่เลขห้าแล้วก็ศูนย์นะครับห้าบวกห้านะครับ เราก็ได้ศูนย์นะครับศูนย์แล้วก็ บวกสองนะครับเราก็ได้มาที่เลขสองนะครับ เลขที่ออกมานะครับเก้าศูนย์สามล่างเก้าเก้านะครับก็เข้ามาที่ศูนย์สามนะครับก็ น่าติดตามนะครับสูตรนี้ก็เป็นสูตรใหม่แต่เดินดีนะครับยังไม่หลุดนะครับ วันนี้จะเดินต่อหรือไม่ก็ให้ท่านเอาไปพิจารณาดูนะครับ เหมือนเดิมนะครับ เก้าเก้านะครับเก้าเราก็เพิ่มแต้มมาเป็นเลขศูนย์นะครับบวกเก้าหลัก สิบล่างนะครับ เราก็ได้มาที่เลขเก้าศูนย์หนึ่งนะครับ ส่วนด้านนี้นะครับ สามบวกเก้านะครับสามบวกเก้าเราก็ได้มาที่สามบวกเก้าได้มาที่เลขสองนะครับ สองบวกห้านะครับเราได้มาที่เลขเจ็ด เจ็ดบวกสองนะครับเราได้มาที่เลขเก้านะครับ ตอนเลขที่ออกมานะครับสอง เจ็ด สองล่างศูนย์ เก้านะครับเราเข้ามาที่ศูนย์ เก้านะครับ และต่อมานะครับก็มาดูกันเลยนะครับ อันนี้ก็เลขที่ออกมาก็แปด เจ็ด สองล่างสามศูนย์นะครับเราเข้ามาที่เจ็ด สองนะครับ และต่อมานะครับเลขที่ออกมาคือหก ศูนย์ ห้าล่างหนึ่ง หกนะครับเราเข้ามาที่ศูนย์ ห้านะครับ อ่าแล้วต่อมานะครับต่อมาก็เลขที่ออกมาห้าสามศูนย์นะครับ ล่างหกสองนะครับ ของเราก็ได้เข้ามาที่ สามศูนย์นะครับเป็นเลขที่ แทบจะไม่ต้องกลับเลขนะครับเพราะว่าเราใช้เป็น ด้านนี้เป็นหลักสิบนะครับด้านนี้เป็นหลักหน่วยนะครับก็เข้ามาที่สามศูนย์ตรงๆนะครับ อย่างงวดที่แล้วที่ผ่านมานะครับเราก็ได้มาที่เก้าศูนย์หนึ่งนะครับด้านนี้ได้มาที่หกหนึ่งสามนะครับตัวเลขที่ออกมาก็คือ สี่ห้าสามล่างหนึ่งหนึ่งนะครับเราเข้ามาที่หนึ่งหนึ่งนะครับ มาดูงวดนี้นะครับว่าจะเดินต่อหรือไม่นะครับเราก็ได้คำนวณออกมาก็ได้ดังนี้นะครับ ครับ เลขที่ออกมานะครับสี่ห้าสามล่างหนึ่งหนึ่งนะครับก็หนึ่งเราเพิ่มแต้มมาเป็นเลขสองนะครับ แล้วมาบวกหลักสิบนะครับคือเลขหนึ่งนะครับเราก็ได้มาที่เลขสามสี่ห้านะครับ อ่าส่วนด้านนี้นะครับด้านนี้เราก็ได้สามบวกหนึ่งนะครับสามบวกหนึ่งเราก็ได้มาที่เลขสี่นะครับ สี่เราบวกห้านะครับได้มาที่เลขเก้านะครับเก้าบวกสองได้มาที่เลขหนึ่งนะครับ การจับชุดเราก็เน้นมาที่นะครับสี่กับห้านะครับ ด้านนี้เราก็ได้มาที่เก้ากับหนึ่งนะครับก็อันนี้ก็ถือว่าตัดทิ้งได้นะครับ ก็ตามสถิตินะครับก็ นะครับ ก็เข้ามาที่ สามกับสี่นะครับศูนย์กับสองนะครับ เก้าไม่เอานะครับก็รู้สึกว่าจะเดินเข้ามาได้สองตัวด้านนี้ก็สองตัวนะครับ อย่างงวดนี้ก็เข้ามาที่หนึ่งกับสองแล้วก็เจ็ดกับเก้านะครับ อันนี้ห้ากับหกแล้วก็ศูนย์กับสองนะครับ อันนี้ก็เก้ากับศูนย์นะครับหนึ่งกับสองห้าหนึ่งกับสามนะครับเข้ามาที่ศูนย์สามนะครับ อันนี้ก็ศูนย์กับหนึ่งนะครับอันนี้ก็หนึ่งกับสามนะครับเลขที่ออกมาก็คือหนึ่งหนึ่งนะครับ เรามาเน้นที่สี่กับห้านะครับด้านนี้ได้เก้ากับหนึ่งนะครับ จับชุดไว้ก็มีดังนี้นะครับเน้นๆออกมาก็สี่ชุดนะครับ ก็มีอยู่เก้าสี่นะครับเก้าห้าแล้วก็หนึ่งสี่หนึ่งห้านะครับตัวเลขของเราก็ ไม่น่าจะพลาดนะครับวันนี้น่าจะติดตามได้นะครับ ก็ดูไว้เป็นแนวทางนะครับ ส่วนด้านนี้นะครับก็กันกันไว้สามชุดนะครับก็มีสี่สามและเก้าสามนะครับหนึ่งสามห้าหนึ่งสามนะครับก็กันกันไว้นะครับแต่เน้นๆออกมาก็คือสี่เก้าห้านะครับหนึ่งสี่หนึ่งห้านะครับ เลขหนึ่งสวยนะครับงวดนี้นะครับเป็นหลักสิบนะครับ ลองไปพิจารณาดูนะครับ หนึ่งน่าจะมาเป็นหลักสิบมากกว่านะครับก็ลองไปพิจารณาดูอีกครั้งหนึ่งนะครับเผื่อชอบนะครับ ครับคลิปนี้ก็จบไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับคลิปหน้าก็เจอกันใหม่นะครับคลิปนี้ก็ สวัสดีครับ